เอากลับสบายดีพี่น้องเบอร์สุภูทุกคนนะ เอฟ ซี ที่น่ารักพอกันนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> วันนี้พอวันก็สิลงไปหาพ่อใหญ่พงกับน้องพรเนี่ย เออเพราะว่าแต่เมื่อบานบน แต่มาหลายสองมือ สองมือสามมือบ่ลงไปแต่น้องพรมันก็ลงไปอยู่ขึ้นไปหาพ่อวันอยู่ว่านมื้อซื่น มื้อมาสำเร็จน้องพรมันขึ้นไปหาอยู่ มื้อนี้กับพ่อวันก็สิลงไป ไปเบิ่งว่าพ่อใหญ่พงเราอยู่จังไดกินจังไดอืมก็ได้ข่าว <coughs> ได้ข่าวบ่อยากอันนี้ปานใดแล้วสิลงไปสัมภาษณ์เราเอาพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่ง อ่า อันนี้ก็ อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวเพราะวันก็ขี่รถมาหอดเครื่องทางนี่ก็เลยว่าเอออ่ะเริ่มต้นคลิปก่อน โอเคไปเจอกันอยู่พุ่นพี่น้อง มาหอดเลยพี่น้องเอ้ย เออ เป็นทางไหนแล้วบัดเนี่ย บ่เห็น โอ้ยามแลงก็เป็นสิเนาะคือเงียบแท้บาดเนี่ย พอน พอน ประตูล็อกอยู่พี่น้องเดี๋ยวแต่ตรวจตรวจจอดนี่รถเพิ่นพี่น้อง แล้วก็หักษาอยู่ <laughs> เราหักษาของเราอยู่ อืม ทางไหนอีกบาทเนี่ย ประตูล็อก อืม โอ้เห็ด เห็ดอีสังอันนี้พี่น้องเอ้ยเห็ดยังพี่น้อง ฉันมาบอกเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นยาเสียเมื่อกิน <laughs> ไปห้อง วู้ คือเงียบไกลกาหน้าน้ำคือบ่เห็นจักโตบัดนี้ บ่แม่นไก่ก็เบิดแล้วบ่นี่ <laughs> ตาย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  <coughs> เบิ่ง อืมก็เออยังอยู่ไก่ยังฝักอยู่พี่น้อง ครับคือสิ เหลือน้อยเลยพี่น้อง เออ ไปทางไหนเนาะไปหากินบ่พ่อใหญ่พงก็ได้ พอวันบ่อยู่หลายมื้อก็ จะสิเป็นจังได๋เด้เนาะ <laughs> ถาม เออไก่ น้ำกระบกบ่เลย ได้เตาแล้วพี่น้อง ตั้งแต่พอวันไปผมยังยังก็บ่ทันใส่จักเตาเลย เราไปหาตัดใหม่แล้วส่งนี่ อืม นี่ ต้นดอกแค่บักตัวแห่พี่น้อง พอวันเอามาปลูกให้เห็นบ่เป็นหมากก็ได้นี่ นี่เป็นหมากแล้วอะไรกินหมากแล้ว นี่ อืมอืมแซ่บอ่ะแซ่บพี่น้องไปทะเลสามพอลูกคนสองพอลูก <coughs> อืมไปเบิ่งทางนั้นก่อนพอดนั่นไม่ไปตัด เขาไม่ไปตัดใหม่ก็ก็เราเราต้องเอาขวานมันนั่นพี่น้องเออโอ้ละหัวตัดไปขายบ่เนี่ยงานบ่แม่นหรอกพี่น้องเอองานแม่นเราไปหากินเบิ่งเตาเนี่ยมั้งแล้วแล้วบ่เห็นบัดนี่เฮ้ยเตานี่แล้วก็เริ่มเลยพี่น้องเริ่มเอาขึ้นไปของเรานะเตานี่ก็ <coughs> ปิดได้เลยอืมปิดแล้วอืมยังห่อนอยู่อืม <coughs> เนี่ยยังห่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเตานี่ห้วยก็แห้งแล้งนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยห้วยห้องห้วยห้องนี่ขางเฮือนเราก็แห้งแล้วอืมนี่ยังเดือน้ำหน่อยเดียวโอ้น้ำเตียงนี่มีป่าเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยแต่กี้เราบ่ท่านมีน้ำบาดาลแล้วก็อาบอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอาบอยู่นี่ครับอาบน้ำน้องพี่น้องโอ้ยไปละเฮ้ยสมพรมาแล้วพอดมาแต่ไหน <laughs> มาเลยพี่น้องเอ้ยไปใช้ละพอไปใช้ละไปตัดไหมฮะห้านไหนเท่โอ้อ่ะ
สวัสดีน้องป้านา
โอ้แขนซ้ายแขนนี่มองไหนแขนนี่แขนเจ็บน่ะเศร้าเลยที่
โดย
แน่โอ้ขาขึ้นบ่เห็นดนนะกินหอดพะวันบ่
โดย
<laughs> เต้ยังกินน่ะตำบักแตงตำบักไง
มองตั้งแต่
ไปโน่นเดี๋ยวบ่พอน่ะแล้วยางไปติ
โดย
เอออันคือรู้ว่ามันขี่รถจักรไป
รถระเบิดน้ำมัน
อ้าว <laughs> รถบ่น้ำมัน <laughs> โอ้รถบ่น้ำมันรถรถบ่น้ำมันน่ะยาง <laughs> ตาย อืมแล้วไปโดนเหรอบ่
มากับไป
เนี่ยรถนี่บ่สอที่ขี่ง่ายอยู่ที่
โดย
ขี่ง่ายเนาะ
โดย
โอ้ยหักแล้วป๊าดยางตัวนี้คือว่าเป็นเห็นห้อยเลย <coughs> แต่ยางว่าเมื่อกี้เนี่ยยางไปกินหมากยัง
ไปไปพูด
ฮะ
อามคำปะ
หามะขามป้อม มีบ่ล่ะ
บ่
เขากินเบิดแล้วว่าเขากินน่ะ
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
เบิดมือไหน
หากับเบิดมื้อนี้
อ๋อวันที่สิบ เดือนสิบเอ็ดอันนี้อ๋อพอดีเดือนหนึ่งพอดี พอดีเดือนหนึ่งพอดีเดือนปลายเลยเออโอเคอยู่ เออ <laughs> ได้พี่น้อง พวันจดไว้ เออ มือพวันเอาเขามาให้สอบหนึ่ง เอฟ ซี ฝากมาให้เนี่ยนี่ วันที่สิบเดือนสิบเอ็ด นะ <laughs> สองพันสิบเอ็ด มื้อนี้วันที่สิบปลายแสดงว่าโอเคได้เดือนได้เดือนกว่าพี่น้องเอ้ยเนี่ยเขาแล้ว ในเดือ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 นกับ เดือนกับแปดวันนี่แหละมื้อนี้ที่สิบแปดหรือสิบเก้าเออนะเออดีแล้วดีแล้วเออจังสี่จังหูจักว่า หูจักว่าเออประหยัด ไอ้ไอ้ผู้ใดมาอยู่นำเขาไปบ่ได้บ่
ไปเบิดแล้ว
ฮะ
ไปเบิดแล้ว
ไปบ่ล่ะ
โดย
อันฟังว่านอนอยู่บ่เนี่ย
บ่
บ่ได้มาไม่ได้เจ้าสองคนเขาเบิดเขาก็ไปแม่นบ่
โดย
<laughs> เขาเบิดเขาก็ไปแม่นบ่
โดย
เนี่ย ได้ข่าวว่าไอ้ไปแหเสียได้ติ
โดย
ตายเสียแล้วจักมื้อน่ะ
เสียวัน
ไผเอาไปล่ะ
มาค้อนเราไปจึก
โอ้ยเอาปลาไปใช้จังหวัดเสียน่ะ
บ่ มันว่ามันปะนี่
อืม ตายบาดนี่จะได้ชูมือได้กินกับแหนะบาดนี้ แม่นนี่ดีพี่น้องเอ้ย แหที่วันเอามาให้ แหจิกก้อยนะพี่น้องเอ้ยแหนี่แพงนะพี่น้องเอ้ยกลัวสิสานได้ เอามาให้แล้วก็ เขาก็ลักไปเลยพี่น้องเอ้ย จักไผลักเดี๋ยวบ่ทันเราบ่ทันบ่ทันได้ถามเรา แหตัวนี้ เรา ได้กินย้อนหลาย หลายเดือนเติบแล้วเนาะ
โดย
พอได้กบได้เขียด เออ เขาเอาไปแล้วบาทนี่ ช่วงนี้ยามเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดหยังกินหาหาหยังอยู่นี่
ตกโคตรเขียด
ขุดกบ ได้อยู่บ่
ได้อยู่
หึ โรงเรียนเจ้า โรงเรียนเพิ่นเป็นน้องกับโควิด โควิดไอ้คนติดโควิดสามคน หรือว่านี่พอวันประหารในจันทร์ ถามในบ้านเขาว่าติดโควิดสามคนพี่น้อง ไปว่ามันเกิดมาภาพ
บ่
<laughs> หนาวเนาะ
โดย
อืมออกจากนี้ไปพอวันก็จะไปวันวันเกิดว่าภาพเหมือนตอนแรงๆคนน่ะพี่น้องเอ้ยอืมถามพระใจพงเลยสัมผัสแล้วเนี่ย เราจะได้แบบ <coughs> อืม อากาศหนาวพี่น้องหนาวกลางคืนเลย
โดย
เออ ผมเป็นที่เขายังเป็นเลย
กินข้าวกับป่นกบ
มันกบจะไปหากบดิ อืมช่วงนี้นะบ่มีแหแล้วก็ไปหากบบัดนี้เอามาให้นะรักษาแล้วก็โอ้ยพอใจพวง โอ้ยย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ไปหาไปซื้อข้าวมากินซื้อข้าวมามาติพ่อโอ้คุณพี่น้องย่างมาแล้วใส่เบิ่ง <laughs> พ่อใหญ่ผงเอ้ยคุณย่างแหลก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 มาแล้วคุณพี่น้องถือธงเขามาแล้วพุ่นเอ้ยแล้วก็เบิดมาว่านี่เขาพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้เดือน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 กว่าๆน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่แล้วว่าเออเรากินกับประหยัดอยู่เขาสอบหนึ่งทุนโอ้มีรถขี่กับบ่ขี่นะมักยางเนาะจ้ะเนาะ
โอ้มีน้ำมันบ่มีน้ำมันก็
อ้าว <laughs> มีรถบ่มีน้ำมัน
ระวังระวังตีนมันนะจะตีนมันชอด
อ๋อ
ก็ระยะกันนะ
อืมไปยังไงถงยังน่ะ
เขาเล่นหมด
เขาเบิดเบิดได้จังมือน่ะ
ก็หมดเช้าดิ
อ่ะมาสบายดีพี่น้องก่อน
<laughs>
เออเอา
เขาก็ว่าเช้านี่เช้านี่กินข้าวข้าวเย็นช่องลูก
ซื้อมาจากโลน่ะ อ่ะสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ถอดแว่นออกดีๆเป็นยังไง
ฮะ ฮะ
คิดฮอดคิดฮอดอยู่บ่คนน่ะ
สบายดีพี่น้อง โอ้กินฮอดให้แล้วเนาะกินฮอดโทรเมื่อ
ฮะ <laughs> มา
จะดึงบ่ติดโทรจักไผหับ
เต้ เต้บ่แม่นเบอร์ข่อยติ
จังแรกเขาว่าโอ้
มา
ค่อย
ข่อยมาก็ถึกช่วงเขาเบิดพอดีเนาะ
โอ้ เฮก็มาคอนลักเอาไป
<laughs> อ้าวเออสิว่าเรื่องแหนี่มันมันเอาไปตอนไหนล่ะซั่นน่ะ
เอาแล้ว
เล่าให้ฟัง
ลงไปแล้วก็คอยไปได้ไปอยู่เมื่อนั้นนั่นคอยว่าก็เดี๋ยวเพิ่นเสือคอยจะล็อกเพิ่นลงมานอนนี่ขอนอนอยู่นี่
เออบัดไป
แล้วก็
เอาแหไปเอาเราให้ฟัง
เออบัดเอาแห่บัดไปแล้วพัดแห่ค่อยไปไปอยู่ทางใน
อืม
ค่อยไปไปล็อกเด้
เออ
แล้วเราค่อยเอาไปตึกค่อยว่าไปตึกก็พาวได้ว่าแห่เขาพวันเอามาให้ตึก
บอกเพิ่น เพิ่น เออบอก
ค่อยก็เว้าสิแหละ
เราฮู้อยู่ว่าไปแหข่อยน่ะ
เออก็หู
เออนั่นละข่อยสิ <laughs> จัดการมึงข่อยสินำเพิ่นเบิ่ง
<laughs> บ่แล้ว
<coughs>
แม่แห่ไปไปแล้วก็ไปตึกนองเขาว่าทางนองตะเน็ตตะนัดมันว่า
โอ้
เขาบอกให้เอามาส่งคอยได้ไว้ได้จนแล้วมาเราหายก็คอย
เออ
พอเลยบางคนถามบ้านนี้โลโลเล่ๆอยู่ไหนบ้านนี้
อยู่ เออ
เราคอยมาส่งมาส่งก็เห็นนี่แห่คอยว่า
เออแล้วก็จะนำก็จะนำเบิ่งว่ามันไปอยู่ไสแหนั่นน่ะเบิด
นั่นแล้ว เออ โอ้ยก็ว่า
แหโอ้ยแหมันก็พอได้กินกับมันน่ะเลี้ยงชีพซุมื้อซุมื้อเนาะ
เอาได้เอาได้เอาแห่ไปคอยก็จนอึดทนเข่าคอยว่าแต่ก็มีแห่แค่นั้นปลาตัวหนึ่งสองตัวพอได้กินนะเรา
<laughs> โอ้
แค่นั้นดอก
เอาแล้วแล้วสินำมึงให้
เอาเอา
ได้อันแล้วเอาเดี๋ยวนี้เขาปังบ่ได้มานอนได้ติ
บางกระหุบเอาผ้าผืนหนึ่งแล้วก็ผ้าดำผ้าแดงแล้วไปผู้
มานอนอยู่ไสบ่เนี่ย
ก็นอนป้าก็ซ่าอะไรเลยป้าไหลอะไรมีแต่ผู้จะกินน้ำค้อยอยู่ว่ะ
<laughs> ตาย ตายแล้วเนาะ
มากินแล้วพอได้อยู่ทำไรแล้วพอทำพอดีแล้วฮุบไปแล้วบ้านนี่
อืม
โอ้
อ่ะก็ยาไปก็ยาเขา
ยไปหาลักเอาน้ำมู
เออ ไหนซื้อมาจักโลเด้อเขาน่ะ
ว่าว่างว่าไปแล้วนี่
เอ อ
รถใส่
อืม
ไปได้เงินเลย
เออเอา
ไม่อย่างนี้หาก็จะใช้ก็มีบ่อยากทานออกก็มีกระสอบปุ๊บว่าก็เก็บกระสอบเก่าเขาเลยนี่
เออ กระสอบกระสอบใส่ทานก็มีไอ้ได้หรือว่าทานน่ะ
ได้แล้วอยากเอาออกมันมีถ้าชอบใช่
เออแล้วเดี๋ยวใส่ซื้อกระสอบ ซื้อกระสอบ
เออโอ้ยตัวเองว่าเฮ็ดได้ทุกบ้านเดียวก็เราว่า
อืม
ก็บ่เคยคาดทำนี้วะก็ว่า
เออเอาละ
ตายตัวเองว่า
<laughs> เอา
อ่ะ
ไปมาเขาว่าน้ำ
เขากับ ถ้ากระบดเช้าเลยไหลเลยแต่ว่า
เออผู้นี้เดือนไป
เออ
คักแล้วคักแล้วผู้นี้เดือนไป
โอ้ยตัวเองว่าแล้วรอบเมืองเรามาแล้วว่าอะไร
<laughs> เออวันที่สิบนี่วันที่สิบเก้าก็โอเคอยู่สอบสอบหนึ่งเดือนไปก็โอเคอยู่
ว้าโธ่ เออ
อืมไปมา
หากับเขามากินน้ำคันเขาบ่กินน้ำกับบ่ปานใดดอก
เออประหยัดเลยพ่อใหญ่พงเอ้ย
กับบ่คอดบ่ เออบ่คอดบ่แค้นกับ
โอ้ขอเสียดายแหเด้
เออพอก็สิได้คนจะฆ่าไปเลย
อืม
โอ้ผู้อีเพราะว่า
<laughs> เออ
เฮ็ดมาอยู่นำแล้วพัด เฮ็ดบ่เป็นแต่เอา
แม่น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 
ลักไก่อีกขอเอาไก่ตัวนึงว่าไปขอแม่
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นไปขอแม่เพิ่นเพิ่นว่า
เอาไก่ไปอีก
เออไก่ตัวนึงอีก
เออ
สองคนก็มอไปสั่งนะตะดองแล้วเขาเออตะดองนะ
เออ เออ ซื้อเดือยซื้อเดือยไหมวะน่ะ
เขา เออ ซื้อมาพ่ออัน
อืม
นั่นแล้ว
อืม <laughs> พ่อใหญ่พง แหก็เอาไปแล้วว่าซั่นบ่มีแหก็โอ้ยเนาะ แล้วว่าก็สินำ ฮู้แล้วนำไปเบิ่งว่าสิ จะเราไปขายใส่ขายใส่สิ <laughs> เอามาเข้ามาเข้าไป
โอ้ยมาเข้าละ เขาเขาเย็นเขา
เนี่ย นี่เรามีข้าวเย็นกินนะ เออ ไก่ยังยังด้วยไก่น่ะ
ไปโอ้ยยังไรแล้ว
เอออย่าว่าไก่เขาก็เอาไปกินแหละ
ขายใกล้ได้มัน
ขายโลดที่บ่มีข้าวกินก็ไปขายโลดนะจับตัวไหนมันนี่ก็ไปขายโลดพญาพงบ่ได้ว่าดอกขายโลด บ่ขายขากินมื้อ มีบ่ตัวขากินมื้อมาต้มสิมาต้มไก่กินมื้อน่ะ เอานะพง มื้อสิมาต้มไก่กินน้ำนี่มีบ่
ใกล้แม่เครื่องสมมติอะไร
ฮะ
ใกล้แม่เครื่องสมมติกินก็กินใกล้ผู้เลย
ปูตัวไหน
อืมบ่ให้กินเนื้อไก่เฮา
ปูตัวไหน
แต่ผู้น้อยอย่างนี้
บ่นะ
อ๋อ
พากระจำนี่
ไก่ลูก
<laughs> แล้วมื้อสิลงมาเด่นน้ำมือน่ะมื้อนี้เขาสิไปเวียกก่อนพ่อใหญ่พงเอ้ย
เออ เออเอา
สิไปไอ้ <coughs> วันเกิดบ่าวภาพ
เออแม่แล้ว
เออ
มันพูดก็ไปได้
<coughs> ว่าบ่มีไผมาหาบ่แต่แต่เขาเมื่อน่ะ
ว่า
บ่มีเลย
ก็เจ้าแล้ว
ไม่น้อย
อ๋อไม่น้อยมาอยู่เนาะ เอออืม อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยอืมออกไปก็สิไปนำหาแหผู้ไอ้ผู้มาอยู่นำเพราะว่าก็พอหูอยู่ พอหูอยู่หรอกแล้วก็สินำเบิ่งว่านี่
เออรอบแล้ว
ครับ กะตีเราบ่ได้หรอกเราก็ แห ของคนมาอยู่นำเนาะมันก็ ก็เสียใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แรกก็เจอแล้วของ
เสียใจแล้วก็บ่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 มันบ่คิดว่ามันสิเสีย <coughs> แหเพิ่นน่ะก็ประมาณ สองพัน บาทพุ่นเด้ สองพัน กว่าบาทไว้พี่น้องเอ้ยแห
เออแม่นั่นแหละ
แหจิกก้อยแหแหปลาซิวน่ะเพราะว่านั่น ของน้องเคยเอามาให้เพราะว่าก็มาให้เราให้เราหากิน บ่ได้ ให้อันนั้นย่าบ่พรมันเนี่ย <laughs> ตอนนี้บ่มีแหก็ขุดเราขุดกบขุดเขียด ก้านยามนี้ไล่บ่พ่อใหญ่ผง
เออได้อยู่
ไป
ฮะไล่บ่
ได้อยู่
ก้านเขียดหั่นเด้เขียดบักนาวเนาะ
เออ ต้นดาวเก็บแล้วแหละ
อืมเอาสู้สู้สู้โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน อ่าขอบใจทุกแรงทุกเม็ดพี่น้องอาพรลาพี่ลาน้อง
คลิปนี้น้องพรสิขอลาพี่ละน้องไปแล้วจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพร
เออ
tks ไม่น้อยแฟมิลี่ไอนัท
อืม
tks เลยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง ถ้าชุดก็ขอไว้ใส่พร เอฟ ซี เบิร์ดผู้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย ลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน ขอให้พงลาพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อยากกินละดอกเด้อ
<laughs> ดีใจว่าข่อยมานะ ดีใจว่าข่อยมานะ <laughs> โอเคพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน
โอ้ดีใจแล้วเนาะ ฮะ บ่ดีใจไปสิได้ว่า